เพื่อไทยเปิดเกมทวงคำตอบก้าวไกลเร่งเคาะเก้าอี้ประธานสภาขณะที่ก้าวไกลบอกว่าดีลจบแล้วแย้มเป็นคนทุกฝ่ายยอมรับได้ท่ามกลางข่าวการรับรองสสในสัปดาห์หน้า สิบเจ็ด มิถุนายน นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ที่พรรคเพื่อไทย สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาจากกระแสข่าวกกต.สอบว่าที่สสพรรคเพื่อไทย ยี่สิบ คนว่าเท่าที่ทราบจำนวนที่ถูกสอบมีเพียงกระแสข่าวแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดของแต่ละกรณีขณะนี้ได้ให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคประสานงานแต่ละพื้นที่เพื่อดูคำร้องเรียนเพื่อเตรียมการชี้แจงแต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอรายละเอียดที่ชัดเจนจากกกต.เมื่อถามถึงกระแสข่าวที่กกต.เตรียมรับรองสสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ถือเป็นข่าวดีหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าก็ดีถ้ากกต.ประกาศได้รวดเร็วก็จะเป็นประโยชน์กับการฟอร์มรัฐบาลและการดำเนินการไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลเพื่อการแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างไรก็ตามระยะเวลาดังกล่าวยังอยู่ในกรอบการพิจารณาของกกต.เมื่อถามถึงความชัดเจนตำแหน่งประธานสภาระหว่างเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนายภูมิธรรมกล่าวว่าจากเดิมที่คุยไว้จุดไหนก็ยังอยู่จุดนั้นเป็นเรื่องของพรรคแกนนำที่ต้องประสานงานกันแต่การพูดคุยก่อนหน้านี้พรรคได้บอกถึงวัตถุประสงค์และความคิดของแต่ละฝ่ายไปแล้วว่าคิดอย่างไรซึ่งพรรคก้าวไกลได้รับไปพิจารณาและตอนนี้ก็ยังไม่ตอบกลับมาสำหรับการประชุม แปด พรรคร่วมในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่พรรคไทยสร้างไทยเป็นเจ้าภาพจะมีการหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันหรือไม่ที่ผ่านมาก็มีความพยายามให้คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านได้จัดทำนโยบายแต่ครั้งนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่าคือการดำเนินการไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยให้ได้ได้เสนอกับพรรคแกนนำไปแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอพรรคแกนนำเป็นผู้ดำเนินการในขณะที่พรรคก้าวไกลมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคประจำสัปดาห์โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยแกนนำพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาประชุมผ่านระบบออนไลน์โดยหารือทั้งประเด็นสถานการณ์การเมืองและบทบาทการทำงานของสสพรรคก้าวไกลในสภาผู้แทนราษฎรรายงานข่าวจากที่ประชุมแจ้งว่าในประเด็นตำแหน่งสภาผู้แทนราษฎรที่มีข้อพิพาทกันระหว่างพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยนั้นปัจจุบันมีความเห็นตรงกันไปในทิศทางเดียวกันมีข้อยุติออกมาแล้วท่ามกลางความไม่พอใจของทั้งสองฝ่ายและมีรายชื่อที่เหมาะสมมาพิจารณาแต่ยังไม่ได้วางตัวบุคคลไปดำรงตำแหน่งแต่เชื่อมั่นว่าทั้งตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองคนเป็นผู้ที่เหมาะสมทุกฝ่ายยอมรับส่วนในการแถลงเปิดชื่อประธานสภาและรองประธานสภานั้นยังคงรอให้ได้ข้อยุติและจะมาแถลงผ่านแปดพรรคร่วมรัฐบาลส่วนประเด็นโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรียังมีเวลาทำงานร่วมกันในคณะกรรมการประสานงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจึงยังไม่ได้เคาะชื่อบุคคลที่เหมาะสมนอกจากนี้ในที่ประชุมได้พิจารณาการเตรียมรับรองสสในช่วงสัปดาห์หน้ารวมถึงเตรียมพร้อมการประชุมสภาและโหวตเลือกประธานสภารวมทั้งโหวตนายกรัฐมนตรีพร้อมเน้นย้ำเรื่องประมวลจริยธรรมสสให้การทำงานในสภามีประสิทธิภาพมีการติวเข้มการทำงานของสสหน้าใหม่ของพรรคอย่างน้อยสามวันเพื่อเรียนรู้ระบบงานในสภากระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติและพร้อมพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสสของพรรคก้าวไกลจะไปรายงานตัวพร้อมกันหลังวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้